พี่น้องว่าเห็ดอีหยังนี่ เห็ดน้ำหมากค่ะ แล่นมานึกว่าแต่ <laughs> เห็ดเผิ้ง พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย งามคัก ป๊าด สวยมากเลย พากันมาหาเก็บหมากไม้ค่ะพี่น้อง เห็ดกำลังออก ความบอกแล้วเห็ดน่ะ มาหาบลูเบอร์รี่ หาบลูเบอร์รี่ แต่ว่าพ้อเห็ด นี่ วางไว้นี่ก่อน เห็ดเหลืองมีนะนี่ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เฮ้ย ได้เห็ด มาพ้อเห็ดเผิ้งพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวาน ได้วะ เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดเผิ้งหวาน ไป กำลังจะกลับบ้าน พากันมาเลาะเบิ่งเห็ด เฮ้ย ทำไงพี่น้อง อือหือ นี่ ถมไว้ก่อน มาเลาะเบิ่งเห็ด พากันกำลังจะกลับบ้านค่ะพี่น้องเอ้ย มาหาเก็บหมากไม้ ว้าย มีเห็ด มีเห็ด นี่ สวยด้วย ไปพี่น้อง เป็นอะไรเฮา เห็ดเผิ้งขาลายพี่น้อง อุ้ย ใส่กูถังไว้ก่อน นี่วะ
สองดอก
เฒ่าไปแล้ว แม่นอยู่ โอ้ย เฒ่าแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว พี่น้อง เห็ดมันปู เห็ดขาลายพี่น้องเห็นบ่ ฮะ อึ๊บ โอ้ยเน่า เห็ดขาลายเน่า ดอกนี้สิได้บ่นี่ โอ้ยเน่าคือกันตัวนี้ เน่าคือกัน ได้แต่ดอก